Hi สวัสดีค่ะ everyone. Once again, a very welcome back to Mimi Recap, and I hope everyone is having an amazing day. I know there is no new video coming in my channel. However, today we're gonna do the reaction of the short film. It's kind of like music video by Newjiew, and you know already what we are looking for. The Earth and Nong Mix. The name of the song is ครึ่งชีวิตทั้งจิตใจ Is like a half of my life, something like that. So let's get to know the background of this singer first. This singer New and Jiu, they are the most famous female duo singers in this era. Actually, they are already famous from like the past 10-15 years. They came from the most popular singing contest in my country called The Star, and they were friends before the competition already. So GMM Grammy decided to put them together to be a female duo. I'm gonna put most of my favorite songs from them below, maybe my top 5, so you can follow and see. And you can see in most of their music videos, so they chose to tell the story. It's already like a short film in all the music video, and they selected all the famous actors and actresses to be the lead. Well, this time it's coming to the Earth and Mix. I have a super high expectation. Let's watch it together. Great, they have a subtitle.
กล่องสุดท้ายแล้วมึง
อืม เอาไว้นั่นน่ะ
เฮ้ยทะเล มึงเก็บยังไงวะมาให้เพื่อนเหนื่อยตอนรื้อเนี่ยฮะ
ไอ้แฮว มึงต้องขอบคุณกูด้วยซ้ำนะเว้ย ที่กูหาอะไรให้มึงทำวันวาเลนไทน์
นี่ไงขอบคุณ <laughs> เออตอกย้ำกูเข้าไป คือกูไม่มีแฟนเว้ย กูควรที่จะออกไปตามหาแฟนเปล่าวะ วันวาเลนไทน์เนี่ยนะ พวกคนโสดอ่ะมันชอบออกมาทำอะไรเหงาๆเที่ยวคนเดียวหรือทำอะไรคนเดียวอ่ะกูคิดว่ากูควรที่จะออกไปตามหาสาวๆพวกนั้นว่ะ
ไอ้แฮว มึงจะออกไปตามหาคนที่มึงไม่รู้จัก ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาเป็นใครเนี่ยนะ
นี่ อยู่ตรงเนี้ยนะมึงคิดว่าจะมีคนโสดที่ไหนวะลอยลงมาจากฟ้าให้มึงอะฮะเพื่อน
Come on, it's destiny.
แบบนี้ปะ
มีดิ
หรือแบบนี้
คุณเชื่อไหม
หรือแบบนี้
ผมเคยเจอคนโสดที่ลอยตกลงมาจากฟ้าจริงๆนะ ความจริงก็คือไอ้ผู้ชายคนเนี้ย มันไม่ได้ลอยลงมาจากฟ้าหรอก แต่มันตกลงมาจากรั้ว
But I haven't prepared to be sad, guys.
โอ้ยเอ้ยนายเราขอโทษเราขอโทษ
Is it gonna be so sad?
มันเป็นการพบกันครั้งแรก
ครูครับ
ที่เจ็บปวดที่สุด
ครู
ขาหักก็ส่วนขาหัก ความผิดก็ส่วนความผิด โดดเรียนเหมือนกัน รับผิดชอบร่วมกัน ดูแลกันเองล่ะ
เราสองคนจำเป็นต้องรู้จักกัน เพราะถูกทำโทษให้บำเพ็ญประโยชน์ด้วยกัน
นายไม่ต้องทำอ่ะ เดี๋ยวเราทำเอง
วานมันรู้สึกผิด
Seeing him in the school uniform is so strange now.
และรับผิดชอบทุกอย่างแทนผม
Ooh. Because I remember him in that forest like guard uniform already.
ไหวเปล่า ไหวเว้ย มากูช่วย เฮ้ยไม่ต้อง เอออยู่เฉยๆเถอะ มึงแม่งเกะกะว่ะ
Mm. <sighs> I miss them a lot.
ความใกล้ชิดทำให้เราสองคนสนิทกัน
ฮึบ
ทั้งที่เพิ่งรู้จักกันได้ไม่นาน
ไม่เคยนอนกลางโรงเรียนเลยว่ะ สบายเนาะ
ดีเหมือนกันว่ะ
เฮ้ย อ่านอะไรอยู่วะ ทำไมมึงดูอินจังอะ
การอพยพย้ายถิ่นฐานของสัตว์
อินดี้จังวะ อะไรถ้ามึงสนใจเรื่องนี้วะ
กูรู้สึกว่ากูเหมือนสัตว์พวกนี้ว่ะ ที่ต้องเดินทางอพยพหาที่อบอุ่นทุกๆปีอะ
วานเล่าเรื่องครอบครัวให้ผมฟัง
Mm.
พ่อของวานทิ้งไปตั้งแต่เขายังเด็ก
Ah.
ส่วนแม่ก็ย้ายไปอยู่ต่างประเทศกับสามีใหม่ และไม่ได้เอาวานไปอยู่ด้วย
One is whale
วานต้องอยู่กับญาติที่คอยสลับกันเลี้ยงดู
and Thale is sea.
มันทำให้วานไม่ผูกพันกับที่ไหนเลยบนโลกใบนี้
The name of Nong Mix in the
มองอะไรวะ
เปล่า
story.
มีอะไรติดหน้ากูปะ
ไม่มีเว้ย กินเถอะ
บ้านมึงสวยดีว่ะ
กูอยู่กับพ่อกูสองคนน่ะ
อ๋อ กูชอบนะ ดูอบอุ่นดีอะ
มึง เดี๋ยวกูมานะเว้ยกูปวดท้อง
เอา เออ รีบมา อย่านานนะเว้ย
เออ
What he's gonna find in the house or
เฮ้ย ทะเล เชี่ยวไฟดับ
birthday? No?
Happy birthday to you.
Mm.
Happy birthday Happy birthday
Nong mix out of June.
Happy birthday to you.
ขอบใจมากนะเว้ย
มีความสุขมากๆนะมึงอ่ะ
That means a lot for the one who came from like the broken family background.
เช่น กันนะเว้ย
So
เป่าดิ
แม้แสงเทียนจะไม่สว่างมากเท่าไหร่ แต่ผมก็มองเห็นรอยยิ้มของไอวาน ตอนเนี้ยมันคงรู้แล้วว่า บ้านของผมจะเป็นที่ที่พร้อมต้อนรับมันเสมอ
mm.
เฮ้ย กูกลับก่อนนะมึง กูขอไปทำตามความต้องการของกูหน่อยวะเจอกันเพื่อน
เออ เจอกันมึงเจอกัน
บาย
Normally like people has to write a lot on that. Whoever got this.
เป็นอะไรของมึงวะ
กูเสียว
มึงจะเสี่ยวทำไม เขาตัดเฟือกนะเว้ย ไม่ใช่ตัดขา
ก็กูเสียวอ่ะ
เออ มึงทนทนไปเหอะจะเสร็จแล้วเนี่ย เออ อย่าทิ้ง อย่าทิ้ง
Mm.
มึงเก็บไปครึ่งหนึ่ง กูเก็บไปครึ่งหนึ่ง
Oh, okay, so this is the half.
เก็บไว้ทำไมวะ
<laughs>
ไม่เอาอ่ะ รกบ้านเปล่า
โหเพื่อน เก็บไว้เถอะน่า มึงจะได้จำได้ไง ว่าเราเจอกันครั้งแรกยังไง
Mm. That's what I said, you have to write on it. Oh, that's so
แม้ตอนนั้นมันเหมือนจะเป็นแค่เรื่องไร้สาระ แต่ไม่รู้ทำไม ผมเลือกที่จะไปกับมันทุกที่จริงๆ
Mm.
I want their full series.
เราสองคนใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแทบตลอดเวลา
Like university story.
เรามีช่วงเวลาที่ทั้งสุข
แค่รายงานแค่เนี้ยช่วยกันทำเลยดิ เพื่อนก็ทำกันหมดอ่ะ
และทุกข์ด้วยกัน
นี่มันงานกลุ่มนะเว้ย ไม่ได้งานเดียว
แต่ยิ่งเราใกล้ชิดกันมากเท่าไหร่ มันก็ยิ่งทำให้ผมกลัวมากขึ้นเท่านั้น
It's like a superhero's theme. It should be the earth, right? Not Nong Mix, right? <laughs> Holding the girl's waist. Oh, someone's being sad.
มึงมานั่งทำสมาธิตรงนี้วะ
The translation is like, why are you meditating here?
เต้นแม่งโคตรเหนื่อยเลยวะ
Someone's being upset.
มึงชอบแอนเหรอวะ
มึงถามทำไมวะ มึงชอบมันเหรอ
Hmm? I like you.
กูไม่มีวันชอบมัน
Oh.
ไอ้เพื่อนเฮีย
นี่แหละคือสิ่งที่ผมกลัว ผมกลัวว่าเราจะไม่รู้สึกต่อกันแค่คำว่าเพื่อน ซึ่งผมยอมรับมันไม่ได้
Come on.
Oh.
หลังจากนั้นผมกับวานก็มองหน้ากันไม่ติด
That's what I was about to say. You cannot look at each other the same. Even you wanna be back to be friend.
เราสองคนต่างเจ็บด้วยกันทั้งคู่ วันนั้นเป็นวันสุดท้ายที่ผมได้เห็นมัน วานจากไปทิ้งไว้แค่จดหมาย
Mm.
ที่บอกว่ามันจะออกเดินทางไกล
Mm-hmm.
และอาจจะไม่กลับมาอีกแล้ว เรื่องทั้งหมดมันผิดที่ผมที่ไม่ยอมรับความรู้สึกของตัวเอง
That's what it shouldn't be a problem.
เพราะไม่รู้ว่าวานมันจะกลับมาเมื่อไหร่ ผมเลยเปิดร้านกาแฟ 24 ชั่วโมง
Oh my god.
เพื่อรอ
เก็บทุกสิ่งที่เธอทิ้งไว้ เก็บทุกอย่างออกจากสายตา ไม่มีอะไรที่ทำให้คิดถึงแต่เธอ เก็บอดีตจากใจลบความทรงจำเรื่องเธอ เปลี่ยนตัวเองจากเดิมคือเริ่มต้นใหม่
Tomorrow. <sighs> Hey guys, this is the introduction of the story. I feel so overwhelmed already, especially when I heard their voice at the end of the story. Let's wait for the MV together. I promise you it's gonna be a great one. The song will definitely make you cry like crazy. What do you think the ending will be? So let's wait for MV together. It's gonna be on 29th and I will come back and watch it with you guys. I'll see you again, guys. Bye and please have a great day.